สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อินดี้ อินทัชช้ำรักแฟนเก่าซุกลูกเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ขยันทำงานกันทั้งบ้านสำหรับคุณแม่สายเซ็กซี่ฮันนี่ภัสสรและสามีบีธีรพงศ์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยเคล็ดลับมัดใจสามีและเผยคุณสมบัติผู้หญิงที่เข้ามาเป็นลูกสะใภ้ในบ้านเพราะลูกชายอย่างหนุ่มอินดี้ อินทัชหล่อมากงานดีไม่ไหวคุณสมบัติลูกสะใภ้คือจริงๆชอบมากคือสวยและทำงานเก่งเราเป็นคนไม่เรื่องมากจะหาเรื่องแดกดันกันจนทำให้อารมณ์เสียซึ่งต้องไปด้วยกันได้และดูแลกันได้เพราะตัวฮันนี่เองไม่ได้เป็นห่วงหรือวุ่นวายกับชีวิตลูกเลยแต่ว่าเราสามคนที่บ้านต่างแยกย้ายกันทำงานเราไม่มีผู้จัดการมาประกบเพราะเราเป็นคนดูแลคิวงานหมดทั้งบ้านเพราะฉะนั้นลูกต้องคล่องมือในการขับรถไปทำงานเองหรือเวลาถ้าเขาจะไปไหนก็ต้องมีคนดูแลเขาได้ไปดูแลเขาได้ไปเป็นเพื่อนเขาได้เราก็จะหายกังวลซึ่งต้องเข้ากับเขาได้ดีแค่นั้นก็พอหลังจากที่หนุ่มอินดี้ อินทัชย้ำถึงสถานะหัวใจที่ตอนนี้บอกเลยว่าไม่โสดอีกต่อไปแล้วและสาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเธอก็คือหนึ่งในเด็กช่องแปด New Gen คนใหม่พริ้งชุติยาเจรกุลนั่นเองแถมเธอมีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงทายาทวิทยาลัยอาชีวศึกษาชุติยาบริหารธุรกิจและมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นเท่านั้นยังไม่พอยังเป็นเจ้าของโชว์รูมรถโตโยต้าจังหวัดอุบลราชธานีเรียกว่าสวยจบครบเครื่องงานรุ่งรักก็รุ่งเหมือนกันล่าสุดอินดี้ได้ออกมาพูดแล้วว่าคบกันก็ตกใจเหมือนกันที่เห็นข่าวบอกก่อนว่าเราคุยกันมาบ้างแต่ตอนนี้เรามาเจอกันมาเรียนรู้กันมากขึ้นและเราเองก็โตขึ้นและโชคดีที่เรากับเขามีความชัดเจนทางด้านความคิดและโซเชียลแบบชัดเจนมากเราไม่อยากปิดหรือต้องแอบอะไรเพราะพริ้งเขาก็ถือว่าการคบกันเราต้องให้เกียรติกันพอเราได้ศึกษากันแล้วตกลงกันแล้วก็ตามนั้นจริงๆเราไม่เคยปิดบังหรือแอบเลยถ้าใครที่ติดตามเราเราก็ลงสตอรี่กันตลอดแต่พอข่าวออกมาช่วงนี้จริงๆสถานะเราชัดเจนมาสักพักแล้วถามว่าเจอคุณพ่อของอินดี้มาแล้วเล่าหน่อยเป็นการนัดดูตัวหรือเปล่าเจ้าตัวตอบว่าไม่ใช่เลยวันนั้นเราจะไปทำบุญกันที่อยุธยาและเราก็แวะไปรับเขาที่บ้านเพราะที่บ้านเขาเป็นทางผ่านพอดีเราขอเข้าห้องน้ำเราก็ได้เจอกับคุณพ่อพี่เขาโดยบังเอิญไม่ใช่เป็นการนัดดูตัวอะไรเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ